สวัสดีค่ะ พี่น้องนะคะ พอดีวันนี้ทีมงานเฮานะคะ พร้อมกับพี่พรค่ะ มาร่วมส่งดวงวิญญาณเจ้หลีนะคะ คุณณัชนันท์ ห่อไธสงค่ะ ตอนนี้กำลังทอดผ้าบังสุกุลอยู่นะคะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆ พี่น้องดู มาหลายค่ะ
กราบนิมนต์พระหนักสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
แล้วก็พร้อมทีมงานเฮาก็มากันเบิดคณะนะคะ
เบิดเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
กันสามคนประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวกชพร ห่อไทยสงฆ์ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันเป็นกรรมการบริษัทป๋าช่วยพาม่วนจำกัด สอง นายอภิวุฒิ ห่อไทยสงฆ์ กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่ 1 สาม เด็กชายกมลภพ ห่อไทยสงฆ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบูรณศึกษากรุงเทพมหานคร ณัฐนันท์ ห่อไทยสงฆ์ พร้อมด้วยสามีเรือตรีบุญช่วย ห่อไทยสงฆ์ ได้ร่วมกันสร้างครอบครัวประกอบกิจการส่วนตัวหลายอย่าง เช่น เปิดร้านวิทยุติดตามตัว เปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือที่ห้างมาบุญครอง ทำธุรกิจคาเฟ่ร้านอาหาร ด้านอุปนิสัย ณัฐนันท์ ห่อไทยสงฆ์ เป็นคนสวยหน้าตาดี ใครๆ ก็บอกว่า หนูสวยเหมือนแม่ งามทั้งกายงามทั้งใจ นึกถึงคนอื่นมาก่อนเสมอ แต่ความรักมีแต่ความรักและความจริงใจ ความห่วงใยให้คนอื่น ดูแลลูกน้องเสมือนญาติ คอยเสาะหาซื้อสิ่งมีประโยชน์ให้คนรอบข้าง คอยเยี่ยมไปมาหาสู่ญาติพี่น้อง มีแต่ทำให้คนอื่นมีความสุข ทุกครั้งที่ปรากฏตัวจะมาพร้อมรอยยิ้มและความจริงใจเสมอ ทั้งชีวิตทำเพื่อครอบครัวและคนอื่นเสมอ ไม่เคยนึกถึงความสุขส่วนตัว ทำหน้าที่ลูกที่ดีของพ่อแม่ ทำหน้าที่แม่อบรมเลี้ยงดูบุตรธิดาให้ความอบอุ่นแก่ลูกๆ อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ทุ่มเททำงานหนักบางครั้งจนลืมดูแลสุขภาพ ประวัติการเจ็บป่วยและวาระสุดท้าย เมื่อกลางปีพุทธศักราช 61 ณัฐนันท์ ห่อไทยสงฆ์ มีอาการเจ็บป่วยและตรวจพบก้อนเนื้อบริเวณใต้รักแร้ เริ่มเข้ารับการรักษาและผ่าตัดที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาการดีขึ้นตามลำดับ เมื่อเดือนมิถุนายน 2562 มีอาการปวดศีรษะ ตรวจพบว่ามีเชื้อมะเร็งลามไปที่สมอง และเข้ารับการผ่าตัดบริเวณสมองในเดือนสิงหาคม 2562 แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น รับการรักษาตามอาการเรื่อยมา จนถึงเดือนตุลาคม 2563 เริ่มมีอาการอ่อนแรงจากอาการสมองบวม กดทับเส้นประสาท ต้องทนทุกข์กับอาการของโรคเรื่อยมา ครอบครัวญาติมิตรนำเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบางประกอบ 9 อินเตอร์เนชั่นแนล จนกระทั่งถึงคืนวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ณัฐนันท์ ห่อไทยสงฆ์ หรือเจ๊หลีพาเพลิน ก็ได้จากครอบครัวญาติพี่น้องอย่างไม่มีวันกลับ สิริอายุได้ 49 ปี 3 เดือน ท่านประธานแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ทุกท่านตั้งกัลยาณจิต ก่อนถึงวาระสุดท้ายที่จะได้ประกอบพิธีเผาสรีระร่างของ กราบขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ ท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ เว้นระยะห่างเดินในการเดินสองแถวนะครับ ลงซ้ายขวา และเจ้าภาพมีของชำร่วยนะครับ เป็นถุงอาหารว่างบริการในทางลง ครับ ในนามเจ้าภาพกราบขอบพระคุณท่านประธานแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาส่งสการหรือว่ามาร่วมงานฌาปนกิจศพของผู้วายชนม์ คือณัฐนันท์ ห่อไทยสงฆ์ในวันนี้ ทางเจ้าภาพไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดจะตอบแทนทุกท่านนอกจากคำขอบคุณด้วยใจจริง ด้วยความรัก ด้วยความเคารพ ด้วยความนับถืออย่างสูงยิ่ง ในนามเจ้าภาพกราบขอบพระคุณ และในวันพรุ่งนี้เช้าจะมีพิธีเก็บอัฐิและทำบุญตักบาตรนะครับ ที่บ้านเจ้าภาพ เรียนเชิญทุกท่านร่วมบำเพ็ญกุศลตามลำดับสืบไปนะครับ ในนามเจ้าภาพกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
จ้า ออกจากโรงเรียน ออกจากโรงเรียน วางดอกไม้จันทน์พี่น้องอันนี้ทีมงานสาวน้อยนะคะ แล้วก็ ศิลปิน หลายแขนงนะคะ มาจากหลายๆหม้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าก่อน ตอน คุณน้องออกสมมตินะครับ จำมาเลย ประชุม ตั้งแต่ ประชุมกับประธาน ผมก็หาเสียงเลือกตั้งจนวินาทีสุดท้ายนี่ มีกลับไปอีกนี่
มื้ออื่นเบิด จะโมง
17 นาฬิกาครับหาเสียง
ให้โชคมัน ให้โชคมัน
มาเบิดพี่น้องมาเบิดนะคะทีมงานเรา
ช่วยกันครับผมร่วมส่งดวงวิญญาณของเจหลีครั้งสุดท้ายครับผม ครับวันนี้เราก็เรียกว่ามาให้กำลังใจกันครั้งสุดท้าย จนวินาทีสุดท้ายครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังวางดอกไม้จันทน์
หลังจากวางดอกไม้จันทน์ลงมาแล้วนะคะ ภาพบรรยากาศสุดท้ายค่ะ นี่
เอาไว้กินน้ำ
นะครับโรงเรียนอากาศ จังหวัดศรีสะเกษครับบางคนสิบ่ฮู้ว่าประตูกรุงเทพมันอยู่หม้องใด
ก็ว่าง่ายๆว่าง่ายๆว่าข้ามสะพานขึ้นลำลูกกาสะพานใหม่นั่นแหละครับข้ามไปแล้วอยู่ซ้ายมือ
ก่อนถึงโรงเรียนนายเรืออากาศ อันนี้ให้ชัดเจนเราให้พี่ตูนมากชัดเจนหรอก
คือติดถนนใหญ่
ตลาดประตูกรุงเทพนะครับอยู่ถนนพหลโยธินเลยสนามฟุตบอลก่อนถึงโรงเรียนนายเรืออากาศ
สะพานใหม่ลำลูกกา ก็ถือว่าไปให้กำลังใจสาวหน่อยกำลังใจเอาโชคเย็นเลย พี่น้องไปไล่
ว่าครับ
วาระสุดท้ายพี่น้องผู้ใดก็หนีบ่พ้นนะคะ นี่คือวาระสุดท้ายของเจหลี นะคะ เห็นแล้วหดหู่พี่น้อง น้ำตาไหลหดหู่ สงสารนะคะ นะคะนี่รูปเพิ่นนะคะ ขอดูรูปหน่อยค่ะ ขอเบิ่งรูปเจ้เพิ่นนะจ๊ะ คุณแม่อยู่บ้านเดียวกันบ่คะ
อันอยู่ชุมพวงโคราชนั่นน่ะ
อ๋อ
เออเนี่ยข้อยอยากได้รูปนี่แหละให้บักหลาถ่ายให้มันบ่ชัดอื้อ
เจหลีนะคะ
นั่นแหละ
เจหลีแล้วคนผู้งามแท้
แล้วคนผู้งามงามมาแต่น้อยเท่าใหญ่งามแต่บ่ทันเอาผัวงามทั้งใจ
งามทั้งกิริยา
ซุแนว
อืม
บ่มีว่าสิฮ้ายสิหยังเฮปานใดบ่มีปิดปากให้
โอ้
ให้พี่ให้น้อง
เป็นพี่น้องกันบ่จ๊ะแม่
น้องไผ่นี่เป็นพี่ชายใหญ่ป๋าช่วย ข้อยเป็นพี่นางเพิ่น
อ๋อ
หนูมาถ่ายนี่ให้ใหญ่แหน่ถ่ายรูปใหญ่ถ่ายบ่เป็นน้องผู้หนึ่งน้องผู้ติดเท่านี้ก็ให้อยู่เฮียนอีกมาบ่ได้เบิ่งพอ ถ่ายนี่ได้หนูถ่ายเต็มๆ
ถ่ายแต่รูปบ่คะ
ถ่ายรูปน่ะ เออบ่ได้เอามาที่เบิ่ง จัก คุณน้องนี่ล่ะหาคุณเราคุณน้องนี่อุ้ม บังหนา
เอาบังหนาอยู่
เนี่ยบ่เคยเนาะ
หนึ่งสอง
นั่งบ่แม่ ฮะ นั่งบ่
<laughs>
อรดีบ่
บ่ค่ะ นี่ ภิรดีค่ะ
เออ
อันนี้พี่ชายใหญ่ป๋าช่วยนะคะ อันนี้พี่สะใภ้ค่ะ อันนี้
พี่สาว
ใช่ๆ อันนี้พี่สาว
อันนี้พี่สะใภ้ มา มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่สาว
ค่ะ โอ้
เสียนุ่นเป็นผู้กลาง เสียตาช่วย
อันนี้พี่สะใภ้เพิ่นคือพาไป
ค่ะ
น้องไส้
โอ้ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้คือครอบครัวของป๋าช่วยนะคะ
นั่นเด้น้องสาวหล่า หมวยมา เพิ่นสาวน้อยเพิ่นถ่ายรูปน้องสาวหล่า เพิ่นป๋าช่วย
อันนี้น้องสาวหล่า อ๋อ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ค่ะ
ปลานุ่น
โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเป็นคล้ายๆ กับว่าครอบครัวใหญ่เนาะ เออ สุดยอด สุดยอด
คนเก้าคน
ป๋าช่วยแล้วผู้ที่เท่าไหร่จ้ะ
ต้องนำลายมือ
อ๋อ
ใต้หล่า
ก็คือพวกหนูแทนพวกหนู 10 คนพุ้น
ต้องนั่ง
หนูผู้ที่เก้าจ้า
อันนี้น้องสาวหล่า
คือกันเลย โอ้ หลายคนคือกันตัวนี้ อ๋อ อันนี้ลูกหล่า น้องสาวหล่า <laughs> ดีใจ ดีใจนะคะ ดีใจเด้อ ดีใจที่ได้เห็น ได้รู้จักเนาะ
อบต. หกล้านมีโอกาสไป ป้าตา
โอ้ จ้า จ้า จ้า
ถ้าต้องพร
อันเฮา
ผู้มีเกษียณแล้ว
โอ้ พี่เกษียณแล้ว
แม่น
ค่ะ ตระกูลเป็นเจ้าเป็นนายเบิดเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
น้องเขยก็เป็นตำรวจ
จ้ะ
ที่เราป่วย เราก็เลยมะเร็งคือกัน แต่ว่าเราอยู่ได้
เราเซาแล้วแม่นบ่
เราอดอาหารแบบว่ากินแต่ผักไป
โอ้ รักษาเจ้าของ
แม่น เอาธรรมะรักษา โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ